สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับพลอยพลอยพัชชานะคะสำหรับวันนี้ขอแต่งตัวเข้ามาอย่างนี้นะคะ อย่าเพิ่งรีบด่าอย่าเพิ่งรีบวิพากษ์วิจารณ์กันไปแต่อย่างใดว่าแบบโอ้โหอีนี่มานี่แบบว่ารัดจิมาเลยทีเดียวนะคะ อย่าเพิ่งด่าอย่าเพิ่งอะไรก็แล้วแต่นะคะ รอดูให้จบก่อนว่าวันนี้ดิฉันจะมาทำอะไรนะ จบแล้วเพื่อนๆจะได้รู้กันว่า เออ มาทำอย่างนี้มันก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> เกี่ยวกันไหมเนี่ยไม่เกี่ยวกันเลยเนาะวันนี้นะคะที่พลอยแต่งชุดนี้มาเพราะว่าพลอยเนี่ยจะมา mix and match เสื้อผ้าให้ดูกันอีกแล้ว เพราะแบบบางคนก็ชอบไงทำออกมาทำคลิปสอนการแต่งตัวอะไรต่ออะไรคนชอบใช่ไหมคะเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยเข้าใจหัวอกเอ่อคนที่เป็นผู้หญิงด้วยกันว่ารู้สึกอย่างไรในการที่แบบได้แต่งตัวสวยๆแต่งหน้าเมคอัพทำผมทำเผ้านะคะ แต่วันนี้ขอมาพูดในเรื่องการแต่งตัวนะคะ เห็นไหมคะชุดนี้เป็นชุด bodysuit เออแต่ว่าเราจะทำอย่างไรให้ใส่ชุดนี้ออกไปเดินข้างนอกได้ ไม่ใช่ว่าสวมชุดนี้ปุ๊บออกไปเดิน ใช่หรอ ไม่ใช่นะ ถ้าไปเดินอย่างนี้ตำรวจคงจะจับหน้าดูนะคะ คงจะแบบรีบตามมาเลยนะคะ แต่วันนี้พลอยจะมา mix and match ให้ดูว่า bodysuit แบบนี้มันจะมาแต่งอย่างไรให้ดูดีนะคะพลอยจะเอามาสองแบบสองสไตล์ละกัน เอาแบบเปรี้ยวๆเท่ๆเซ็กซี่เล็กน้อยนะคะ ผสมผสานกันนะ อ่า อันนี้คือแบบที่แบบที่สองละกัน เอาให้เป็นแบบที่สองไปเพราะว่ามันแต่งหลายชิ้นเอาชิ้นง่ายๆก่อน แต่แบบแรกเนี่ยพลอยจะออกแบบว่า เออเบาๆนิดนึง คือไม่ต้องให้ถึงกับแบบดูดูแรงมากไม่เอา เอาแบบเออเบาๆนะคะ แบบว่าออกมาทางปนหวานเล็กน้อย ไม่ต้องถึงกับแรงมาก ก็คือพลอยจะขอหยิบเป็นกระโปรงตัวนี้นะคะ นี่ เราจะเอากระโปรงตัวนี้มาใส่กับบอดี้สูทตัวนี้นะคะ มันจะสวยมาก คือถ้าถามว่าอ่ะดูอย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบแตกต่าง อันนี้ก็คือแบบจะมาใส่กับเสื้ออะไรดี บางคนนึกไม่ออก ใส่เลยค่ะกับบอดี้สูทสวมไปเลยนะคะ อันนี้เราไม่ได้มา เอ่อ อนาจารนะคะ แต่ว่าสอนจริงๆ อยากให้คนที่แบบบางคนอยากใส่บอดี้สูทอะไรอย่างเงี้ย อ่า เป็นอย่างนี้เห็นไหมคะ ปึ๊บ แล้วก็ใส่ส้นสูง แต่ส้นสูงเนี่ย ควรเลือกที่เป็นปลายแหลมแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยดูเพรียวยิ่งขึ้นนะ เราก็ใส่ไปใส่กับส้นสูงมันจะยิ่งเพิ่มความดูดีให้กับเรานะคะ อ่ะแค่นี้ค่ะ อันนี้ก็จะออกเป็นแบบว่าไม่แรงมาก ออกแบบเป็นสาวแบบเออชิลๆนะคะ ก็ไปอย่างนี้ไปเดินได้ อันนี้ก็จะแบบไม่ถึงกับโชว์มากแล้ว แล้วก็ในแบบที่สองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวขออนุญาตถอดตัวนี้ออกก่อนนะคะ ขออนุญาตถอดตัวนี้ออกก่อน แบบที่สองอย่างที่บอกก็คือเป็นแบบเท่มั่นเปรี้ยวเอ่อเซ็กซี่รวมอยู่ในคนคนเดียวนะคะ อ่ะ ขอเลือกเป็นกางเกงขาสั้นละกัน สีขาวตัวนี้เพราะว่าจะค่อนข้างสั้นเยอะอยู่เหมือนกัน ใส่ไปเลยนะคะ แต่ถามว่าใส่กับอย่างเงี้ยมันก็ธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไร เราหยิบสูทมาอีกหนึ่งตัวนะคะ ให้มันดูดี ใส่ไปเลยค่ะ ใส่สูทนะคะ ทับ แล้วก็ตามด้วยส้นสูงนะคะ อ่าสูททับเสร็จแล้ว บางคนอยากจะได้ความเปรี้ยวเพิ่มอีกต่างหูสีทองค่ะ เดี๋ยวพลอยขออนุญาตใส่ส้นสูงก่อนนะ ขอใช้เป็นส้นสูงคู่เดิมก่อน แต่จริงๆถ้านี้จะใช้เป็นส้นสูงอีกคู่หนึ่งที่มีผสมสีทองทองนะคะ จะได้เหมือนกับต่างหู นี่ค่ะ แล้วเราก็ โอ้ยเดี๋ยวขอขอส่องกระจกตรงนี้แล้วกัน เพราะว่า แต่ แสงมันมองไม่ค่อยถนัดแสงเยอะจังเลย พลอยส่องกระจกดีกว่า แสงมันฟาดมาจากไหนค่ะ ฟาดมาจากไหนก็ไม่รู้ค่ะคุณผู้ชม มาเต็มๆรัศมีเปล่ง อ่ะ เอาอย่างนี้แล้วกัน โอเค เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือ ลุคที่สองลุคที่สองของดิฉันพลอยพัชชานะคะ แต่ว่าถามว่าจริงๆแล้วคือถ้าเป็นตัวตนนี่คือชอบลุคนี้มากกว่านะ ส้นสูง อ่ะ นี่นะคะขออนุญาตยกขึ้นมาให้ดู ก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ นะคะ อ่ะเนี่ย อันนี้คือลุคที่สองแล้วก็ไปเดินมาขวาจะแบบติดอย่างนี้ก็ได้ มันจะได้ทั้งสวยเท่มีสไตล์นะคะ เป็นตัวของเราเองนะ โอเค ก็คิดว่าเพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้กันไปนะคะ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าจะมาสอนอะไรดีๆให้กับเพื่อนๆอีกละกันสำหรับวันนี้ขอลากันไปเพียงเท่านี้ก่อน บ๊ายบาย แล้วก็สวัสดีค่ะ